สวัสดีค่ะมาฟัง สามสิบห้า ประวัติพระศรีอริยเมตไตรมีหลาย อี พี ถ้าท่านใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชม อี พี ถัดไปขอบคุณค่ะ งั้นเรามาเริ่มฟังกันเลย สามสิบห้า ประวัติพระศรีอริยเมตไตรถ้าเป็นภาษาบาลีเขียนเป็นศรีอริยเมตไตรแต่ถ้าเป็นภาษาสันสกฤตเขียนเป็น Sri Ariyamettai ถ้าเขียนย่อเป็นพระศรีอานถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขียนเป็น Metteyya Sri Ariyamettai ก่อนที่จะเริ่มเรื่องของพระศรีอริยเมตไตรมหาโพธิสัตว์ก็ที่จะกล่าวถึงพระมหาเถระเจ้าองค์หนึ่งที่ชื่อว่าพระมาลัยมิได้ท่านเกิดที่โรหณชนบทประเทศศรีลังกา ท่านอาศัยอยู่ในหมู่บ้านกัมโพชคาม ท่านชอบไปที่เกาะมาลัยอันเป็นเกาะที่มีไม้จันหอมมากเพื่อปฏิบัติธรรมท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ที่เกาะมาลัยนี้ เมื่อท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านมีฤทธานุภาพมากสามารถไปนรกไปสวรรค์ได้เหมือนพระมหาโมคคัลลานะซึ่งเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระโคตมสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อท่านไปเทศนาสั่งสอนประชาชนที่ไหนคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นพระมาจากเกาะมาลัย นั้นเข้าคนทั้งหลายก็เลยเรียกท่านว่าพระมาลัยเพราะท่านมาจากเกาะมาลัยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาท่านก็เลยมีชื่อว่าพระมาลัย พระมาลัยท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องของพระศรีอริยเมตไตรโดยตรงเพราะท่านเคยเหาะไปเที่ยวเมืองนรกและเมืองสวรรค์เมื่อท่านไปเมืองสวรรค์ท่านก็มีโอกาสได้สนทนากับพระศรีอริยเมตไตรมหาโพธิสัตว์ด้วยตัวของท่านเอง พระศรีอริยเมตไตรที่อยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตนั้นมีชื่อว่านาเทวเทพบุตรดังมีสาเหตุความเป็นมาดังนี้วันหนึ่งพระมาลัยท่านเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านกัมโพชคาม ได้มีบุรุษเข็นใจคนหนึ่งที่มีฐานะยากจนมากเขาเห็นพระมาลัยมาเที่ยวบิณฑบาตเพื่อโปรดสัตว์เขามีศรัทธาความเลื่อมใสในตัวท่านมากอยากจะใส่บาตรแต่ก็ไม่มีข้าวปลาอาหารที่จะใส่บาตรเพราะมีฐานะยากจน บุรุษเข็นใจคนนี้เขาเป็นชาติแห่งบุคคลผู้ฉลาดถึงแม้ว่าจะไม่มีข้าวปลาอาหารใส่บาตรเขาก็ยังดิ้นรนหาวิธีที่จะทำบุญให้จงได้ ในทันใดนั้นเองเขาก็ได้มองเห็นดอกบัวที่สริมทางกำลังบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมมอกวนเขาก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่าดอกบัวนี้ทำบุญได้เมื่อคิดได้เช่นนี้แล้วเขาก็รีบลงไปในสระเด็ดดอกบัวที่สวยงามขึ้นมาแปดดอก แล้วยืนรอพระมาลัยที่กำลังเดินบิณฑบาตมุ่งตรงมาทางเขาเมื่อพระมาลัยเดินทางมาถึงเขาก็เอาดอกบัวแปดดอกใส่บาตรแล้วอธิษฐานว่า ในชาตินี้ข้าพเจ้าเป็นคนยากจนเข็ญใจในชาติต่อไปขออย่าให้ข้าพเจ้าเป็นคนยากจนเข็ญใจเหมือนในชาตินี้เลยข้าพเจ้าคิดอยากจะทานอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้สิ่งนั้นมาทานสมปรารถนาท่านผู้อ่านทั้งหลายดอกบัวแปด ดอกเหล่านี้เป็นสาเหตุให้พวกเราชาวพุทธทั้งหลายได้รู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องของพระศรีอริยเมตไตรมหาโพธิสัตว์ทั้งหมดดังต่อไปนี้ เมื่อพระมาลัยท่านได้ดอกบัวที่สวยงามมาแปดดอกแล้ว ท่านก็คิดว่าจะเอาดอกบัวทั้งแปดดอกเหล่านี้ไปบูชาอะไรดีในขณะนั้นความคิดแวบหนึ่งก็แล่นเข้ามาในสมองของท่านว่าควรจะเอาไปบูชาพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีที่เมืองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ การไปสวรรค์ของพระอรหันต์ที่ได้อภิญญาญาณนั้นเป็นของธรรมดาท่านไปได้เพียงแค่ลัดนิ้วมือเดียวก็ถึงแล้วถ้าให้คนในสมัยนี้ที่ไม่ได้อภิญญาสมาบัติเขาจะทำไม่ได้ ถึงแม้เขามีความสามารถไปจ้างวานให้ประเทศสหรัฐอเมริกานำจรวดขึ้นไปส่งก็ไปได้แค่ดวงจันทร์ จะผ่านขึ้นไปถึงระบบการโคจรของดวงอาทิตย์ไม่ได้พอจรวดวิ่งเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์จรวดก็จะถูกความร้อนของดวงอาทิตย์แผดเผาละลายให้กลายเป็นจุลไปหมด ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อยู่ห่างใกล้จากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลายแสนโยชน์ผู้ที่จะเดินไปเมืองสวรรค์ได้จะต้องเป็นบุคคลห้าประเภทนี้เท่านั้นคือ ลบหนึ่ง พระพุทธเจ้าสอง พระสาวกของพระพุทธเจ้าสาม พระอรหันต์ที่ได้ วิชาแปดคือพระอริยบุคคลที่เจริญวิปัสสนาเป็นอารมณ์สี่ พระอริยบุคคลที่ได้อภิญญาหกห้า บุคคลที่ได้ฌานสมาบัติแปด พระอรหันต์สี่ประเภทในพระพุทธศาสนา คำว่า อรหันต์ แปลว่า ผู้ห่างไกลจากกิเลสเพียงดั่งว่างูเห่า หมายถึงพระอริยบุคคลผู้บำเพ็ญเพียรทางจิตจนได้บรรลุธรรมาภิสมัย คือธรรมที่ถึงความสิ้นสุดแห่งทุกข์ แบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือ ลบหนึ่ง สุขวิปัสสโก คือบุคคลผู้บรรลุเป็นพระอรหันต์แบบแห้งแล้ง ไม่ได้ฌานอภิญญาและสมาบัติแปดแสดงฤทธิเดชอะไรไม่ได้สิ้นกิเลสไปเฉยๆสอง เตวิชโช คือบุคคลผู้บรรลุธรรมเป็นอรหันต์แล้วได้วิชาสามประการคือ ลบสองจุดหนึ่ง ปุเพนิวาสานุสติญาณ คือรู้จักการระลึกชาติได้ สองจุดสอง จุตูปาตญาณ คือรู้จักการตายและการเกิดของคนและสัตว์ สองจุดสาม อาจวัคคญาณ คือการรู้จักการทำอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปสาม ชลพิญโย คือบุคคลผู้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วได้อภิญญาหกประการคือ ลบสามจุดหนึ่ง อิทธิวิธิญาณ คือแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆ สามจุดสอง ทิพโสตญาณ คือได้หูทิพย์ สามจุดสาม เจโตปริยญาณ คือการกำหนดรู้ใจผู้อื่น สามจุดสี่ ปุเพนิวาสานุสติญาณคือการระลึกชาติได้ สามจุดห้า ทิพจักขุญาณคือได้ตาทิพย์ สามจุดหก อาสวัคยญาณคือการรู้จักทำอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไป สี่ ปฏิสัมพิทัปปโต คือบุคคลผู้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วได้ปฏิสัมภิทาสี่คือ ลบ สี่จุดหนึ่ง อัตถปฏิสัมภิทาคือมีปัญญาอันแตกฉานในอรรถ สี่จุดสอง ธรรมปฏิสัมภิทาคือมีปัญญาอันแตกฉานในธรรม สี่จุดสาม นิรุตติปฏิสัมภิทาคือมีปัญญาอันแตกฉานในภาษา สี่จุดสี่ ปฏิภาณปฏิสัมภิทาคือมีปัญญาอันแตกฉานการใช้ปฏิภาณวิชาแปด หนึ่ง วิปัสสนาญาณคือมีปัญญาเห็นรูปและนามทั้งปวงว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสอง มโนมยิทธิคือมีฤทธิ์ทางใจสาม อิทธิวิธีคือแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆ สี่ ทิพโสตคือมีหูทิพย์สามารถฟังเสียงของคนและสัตว์ทั้งในที่ใกล้และไกล ฟังเสียงของเทวดา พรหมและสามารถฟังเสียงของสัตว์นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานได้ห้า เจโตปริยญาณคือกำหนดรู้จิตผู้อื่นว่าคิดอย่างไรหก ปุเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติได้ทั้งในอดีตและอนาคตเจ็ด ทิพจักขุคือมีตาทิพย์ สามารถมองเห็นได้ทั้งในที่มืดที่แจ้งที่ใกล้ที่ไกลและทั้งในอดีตและอนาคตแปด อาสวัคยญาณคือรู้จักทำอาสวะกิเลสให้สิ้นไปผู้ที่จะได้วิชาแปดจะต้องเป็นผู้บรรลุจตุตถฌานคือฌานที่สี่อย่างประณีต จนชำนาญดีแล้วเท่านั้นจึงสามารถโน้มน้อมจิตไปตามที่ตนปรารถนาได้ องค์ประกอบของวิชาแปดคือ ลบหนึ่ง วิปัสสนาญาณแปลว่า รู้แจ้งเห็นจริง คือความสามารถในการโน้มน้าวจิตไปเพื่อรู้แจ้งเห็นจริง ย่อมรู้ชัดว่า ร่างกายของเรานี้ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟและธาตุลมเกิดจากมารดาบิดาเติบโตมาด้วยอาหารคือคำข้าวไม่เที่ยงต้องคอยบริหารด้วยการอาบการล้างการอบการนวด ต้องแตกกระจัดกระจายไปในที่สุดเป็นธรรมดาวิญญาณของเราก็อาศัยอยู่ในกายนี้สอง มโนมยิทธิญาณแปลว่าฤทธิ์ทางใจคือความสามารถในการโน้มน้าวจิตไปเพื่อนิรมิตรูปอันเกิดแต่ใจย่อมนิรมิตร่างกายอื่นขึ้นมาได้ มีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วนสาม อิทธิวิธีญาณแปลว่าแสดงฤทธิ์ได้คือความสามารถในการโน้มน้อมจิตไปเพื่อแสดงฤทธิ์ได้หลายประการเช่นทำคนเดียวให้เป็นหลายคนทำหลายคนให้เป็นคนเดียว ทำรูปร่างให้ปรากฏในที่หลายแห่งได้ ทำให้หายทะลุฝากำแพงภูเขาไปได้โดยไม่ติดขัดผุดขึ้นหรือดำลงไปในแผ่นดินเดินบนน้ำได้โดยน้ำไม่แตกเหาะไปในอากาศได้เหมือนนกลูบคลำดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มากด้วยฝ่ามือได้ ใช้อำนาจทางกายไปนรกสวรรค์พรหมโลกได้และไปสู่จักรวาลอื่นๆได้เหมือนกับผู้ได้อภิญญาหกสี่ทิพโสตญาณแปลว่ามีหูทิพย์คือความสามารถในการโน้มน้อมจิตไปเพื่อทิพยโสต ย่อมได้ยินเสียงสองชนิดคือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ทั้งที่อยู่ไกลและใกล้ ด้วยทิพยโสตอันบริสุทธิ์เกินความสามารถของหูมนุษย์ทั่วไปจะทำได้ เหมือนกับผู้ได้อภิญญาหกห้า เจโตปริยญาณแปลว่า รู้วารจิตของบุคคลอื่น คือความสามารถในการโน้มน้อมจิตไปเพื่อรู้ว่าระดับจิตของบุคคลอื่น ย่อมรู้ใจของบุคคลอื่นด้วยใจว่า ผู้ใดมีราคะโมหะโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่านเป็นสมาธิหรือจิตหลุดจากอาสวะกิเลสแล้ว เป็นต้น เหมือนกับผู้ได้อภิญญาหกหก ปุพเพนิวาสานุติญาณแปลว่า รู้ระลึกชาติก่อนได้ คือความสามารถในการโน้มน้อมจิตไปเพื่อระลึกชาติย่อมระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมาก คือระลึกได้ชาติหนึ่งบ้างสองชาติบ้างสิบชาติบ้างร้อยชาติบ้างแสนชาติบ้างตลอดกับคือตั้งแต่โลกเกิดถึงโลกพินาศบ้างหลายกับบ้างว่าในภพโน้นเรามีชื่อมีโคตรมีผิวพรรณมีอาหารมีความสุขความทุกข์อย่างนั้นนั้นมีอายุเท่านั้นเท่านั้น ตายจากภพนั้นแล้วไปเกิดในภพอื่นๆต่อต่อไปย่อมระลึกได้พร้อมทั้งกิริยาอาการของชีวิตในครั้งนั้นนั้นได้ เหมือนกับผู้ได้อภิญญาหกเจ็ดทิพจักขุญาณแปลว่ามีตาทิพย์ คือมีความสามารถในการโน้มน้อมจิตไปเพื่อรู้การเกิดการตายเพื่อเห็นหมู่สัตว์กำลังตายกำลังเกิดเลวบ้างประณีตบ้างผิวพรรณดีบ้างผิวพรรณทรามบ้างได้ดีบ้างตกกระยากบ้าง ด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เกินตาของมนุษย์ทั่วไปย่อมรู้เห็นหมู่สัตว์เป็นไปตามกรรมว่าผู้นี้ประกอบด้วยกายทุจริตวาจาทุจริตมโนสุจริต มิติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิยึดถือกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ ตายไปย่อมถึงอบายทุคติวินิบาตนรกส่วนผู้ที่ประกอบด้วยกายสุจริตวาจาสุจริตมโนสุจริตมิติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เหมือนกับผู้ได้วิชาสามแปดอาจวัคยายานแปลว่าทำอาสวะกิเลสให้สิ้นคือมีความสามารถในการโน้มน้อมจิตไปเพื่อรู้เห็นทุกเหตุของทุกความดับทุกข์และทางดับทุกข์ย่อมรู้เห็นอาสวะกิเลส เหตุของอาสวะกิเลสทั้งหลายความดับอาสวะกิเลสและทางดับอาสวะกิเลสจิตย่อมหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวงเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้วการเกิดอีกของเราสิ้นแล้วพรหมจรรย์เราอยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วเหมือนกับผู้ได้วิชาสาม อภิญญาหกหนึ่ง อิทธิวิธีญาณคือแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆเช่นคนคนเดียวสามารถทำให้เป็นหลายร้อยหลายพันคนก็ได้หลายร้อยหลายพันคนทำให้เป็นคนคนเดียวก็ได้แสดงตัวให้ไปปรากฏในที่อื่นได้หายตัวได้เดินทะลุฝากำแพง และภูเขาหินไปได้ทำพื้นแผ่นดินให้เป็นทะเลได้ทำทะเลให้เป็นพื้นแผ่นดินได้เหาะไปไหนก็ได้ตามใจนึกดำดินได้ใช้มือลูบคลำดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้ไปนรกสวรรค์และพรหมโลกได้และอื่นๆสองทิพโสตญาณ คือมีหูทิพย์สามารถได้ยินเสียงพูดของมนุษย์เทวดาอินทร์พรหมสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานได้แม้จะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามแม้กระทั่งเสียงมดและเสียงปลวกเดินก็ได้ยินสามเจโตปริยญาณ คือกำหนดรู้จิตใจของผู้อื่นว่าคิดอย่างไรสี่ปุเพเหนือวาสานุสติญาณคือระลึกชาติได้ทั้งในอดีตและอนาคตห้าทิพจักขุญาณคือมีตาทิพย์สามารถมองเห็นการเกิด การตายและการกระทำของมนุษย์เทวดาอินทร์พรหมสัตว์นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานได้ สามารถมองเห็นพฤติกรรมต่างๆของมนุษย์ได้มองเห็นสิ่งที่อยู่ในที่มืดและที่ลับและสิ่งที่เล็กที่สุดที่อยู่ในระยะไกลๆได้ หก อาสวัคยญาณคือรู้จบธรรมอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปฌานฌานแปลว่าการเพ่งคือเพ่งอารมณ์ที่เป็นสมถกรรมฐานจนใจแน่วแน่ถึงขั้นเป็นอัปปนาสมาธิฌาน แบ่งออกเป็นสี่อย่างคือ ลบหนึ่ง ปฐมฌานสอง ทุติยฌานสาม ตติยฌาน สี่ จตุตถฌานหนึ่ง ปฐมฌานมีองค์ห้าคือ ลบหนึ่งจุดหนึ่ง วิตกคือความตรึกการจดจ่ออยู่แต่ในการบริกรรมหรือการภาวนาเช่นพุทโธพุทโธแบบหนักแน่น หนึ่งจุดสอง วิจารคือความตรองการผ่อนคลายจากการวิตกข้างต้นลงได้ มีสติรู้บริกรรมได้แบบพริ้วไหวแผ่วเบา หนึ่งจุดสาม ปิติคือความเอิบอิ่มใจที่เกิดขึ้นแสดงออกมาในลักษณะต่างๆเช่นเห็นแสงกายสั่นโยกคอนเป็นต้น หนึ่งจุดสี่ สุขคือความสุขกายสบายใจกายเบาใจเบาเหมือนปุยนุ่น ไม่รู้สึกเจ็บปวดกายมีกายละเอียดลมหายใจละเอียดกายหยาบหายไป หนึ่งจุดห้า เอกัคคตาคือจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแบบหนึ่งเดียวมีสติรู้อยู่เพียงลำพัง ไร้ซึ่งความคิดใดๆมารบกวนตกอยู่ในห่วงแห่งภวังคจิตสอง ทุติยฌานมีองค์ สามคือ ลบ สองจุดหนึ่ง ปิติคือความเอิบอิ่มใจ สองจุดสอง สุขคือความสุขกายสบายใจ สองจุดสาม เอกัคคตาคือจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิมีอารมณ์เป็นหนึ่งได้แก่การที่เราสามารถละวิตก และวิจารลงได้นั่นเองกล่าวคือการที่เราชำนาญพอนั่งสมาธิปุ๊บก็สามารถเข้าปิติสุขเอกัคคตาได้ตามลำดับโดยไม่ต้องมานั่งวิตกวิจารอีกสาม ตติยฌานมีองค์สองคือ สามจุดหนึ่ง สุข สามจุดสอง เอกัคคตาเพราะปิติสงบระงับไป ความสุขจึงมีจิตของผู้ปฏิบัติเยือกเย็นและสงบมากยิ่งขึ้น กล่าวคือการที่เราชำนาญพอนั่งสมาธิปุ๊บก็สามารถเข้าถึงสุขและเอกัคคตารมณ์ได้ตามลำดับโดยไม่ต้องมานั่งวิตกวิจารและปิติอีก ก้าวข้ามไปสุขได้โดยพริบตาเดียว ความชำนาญแบบนี้เรียกว่าตติยฌานสี่ จตุตถฌานมีองค์สองคือ ลบ สี่จุดหนึ่ง อุเบกขา สี่จุดสอง เอกัคคตา แม้ความสุขจะหายไปแต่ใจจะปรากฏเป็นอุเบกขา คือการวางเฉยเพิ่มเข้ามา ที่เรียกว่า เป็นอุเบกขาฌานอันเป็นอาการของปัญญาปรากฏขึ้นภายในจิตพร้อมกับเอกัคคตา คือจิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิไม่หวั่นไหว กล่าวคือการที่เราชำนาญพอนั่งสมาธิปุ๊บก็สามารถเข้าถึงเอกัคคตารมณ์ ได้ทันทีโดยไม่ต้องมานั่งบริกรรม วิตกวิจารปิติและสุขอีกก้าวข้ามไปเอกัคคตาได้โดยในพริบตาเดียวความชำนาญแบบนี้เรียกว่าจตุตถฌานสรุปการทำให้ครบองค์ห้าคือวิตกวิจารปิติสุขเอกัคตาได้ เรียกว่าเข้าถึงปฐมฌานความชำนาญสามารถละวิตกวิจารเข้าถึงปิติได้ภายในพริบตาเดียวเรียกว่าทุติยฌานความชำนาญสามารถละปิติเข้าถึงสุขได้ภายในพริบตาเดียวเรียกว่าตติยฌานความชำนาญสามารถละสุข เข้าถึงเอกัคตาได้ภายในพริบตาเดียวเรียกว่าจตุตถฌานคือฌานสี่ฌานทั้งสี่ประการนี้เรียกว่ารูปฌานหรือรูปสมาบัติส่วนใหญ่ชอบหลงกันมักคิดว่าตนเองถึงฌานสี่แล้ว ทั้งทั้งที่ยังเป็นแค่ปฐมฌานมีองค์ห้าวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตาตราบใดยังนั่งบริกรรมมีองค์ห้าอยู่ตราบนั้นก็ยังไม่ใช่ฌานสี่เพราะฌานสี่ต้องมีองค์สองคืออุเบกขากับเอกัคคตากล่าวคือการที่เราชำนาญพอนั่งสมาธิปุ๊บก็สามารถเข้าถึงเอกัคคตา ได้ทันทีนั่นแหละคือจตุตถฌานอรูปฌานสี่ฌานละเอียดชั้นสูงคืออรูปฌานสี่หรืออรูปสมาบัติสี่ได้แก่หนึ่งอากาสานัญจายตนฌานคือถือเอาอากาศเป็นอารมณ์สองวิญญาณัญจายตนฌานคือการถือเอาวิญญาณเป็นอารมณ์สามอกิจจันจายตนฌาน คือการถือเอาอาการแห่งความไม่มีอะไรเลยเป็นอารมณ์สี่เนวสัญญานาสัญญายตนฌานคือการถือเอาอาการแห่งการมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่เป็นอารมณ์รูปฌานสี่อรูปฌานสี่รวมเรียกว่าสมาบัติแปดทำได้ก็สามารถ ทรงอภิญญาห้าได้นิโรธสมาบัตินิโรธสมาบัติท่านที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้ต้องเป็นพระอริยเจ้าขั้นต่ำตั้งแต่พระอนาคามีเป็นต้นไปและเป็นพระอรหันต์เท่านั้นและต้องได้สมาบัติแปดมาก่อนตั้งแต่เป็นโลกีฌาน และที่ได้สมาบัติแปดเป็นพระอริยะเจ้าต่ำกว่าพระอนาคามีก็เข้านิโรธสมาบัติไม่ได้ต้องได้มรรคผลถึงอนาคามีเป็นอย่างต่ำจึงจะเข้าได้ผลของสมาบัติสมาบัตินี้นอกจากจะให้ผลดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ยังให้ผลแห่งการบำเพ็ญกุศลต่อบุคคลที่ได้สมาบัติด้วยพระก่อนบิณฑบาตตอนเช้าท่านสอนให้เคาะระฆังก็เพื่อให้พระวิจัยวิปัสสนาญาณและเข้าฌานสมาบัติเพื่อเป็นการสนองความดีของทายกทายิกาผู้สงฆ์ เคราะห์ใส่บาตรในตอนเช้าผลของสมาบัติมีดังนี้หนึ่งนิโรธสมาบัติสมาบัตินี้เข้าคราวหนึ่งใช้เวลาอย่างน้อยเจ็ดวันอย่างสูงไม่เกินสิบห้าวันใครได้ทำบุญแก่ท่านที่ออกจากนิโรธสมาบัตินี้จะได้ผลในวันนั้น หมายความว่าคนจนก็จะได้เป็นเศรษฐีในวันนั้นเลยทีเดียว สอง ผลสมาบัติเป็นสมาบัติเฉพาะพระอริยเจ้าท่านออกจากผลสมาบัติแล้วสมาบัตินี้เข้าออกได้ทุกวันและทุกเวลาท่านที่ทำบุญแก่ท่านที่ออกจากผลสมาบัติ ท่านผู้นั้นจะมีผลอันไพบูลย์ในความเป็นอยู่คือมีฐานะไม่ฝืดเคืองมีฐานะมั่นคงดีสาม ฌานสมาบัติท่านที่บำเพ็ญกุศลแก่ท่านที่ออกจากฌานสมาบัติจะทรงฐานะไว้ด้วยดีไม่ยากจนกว่าเดิม มีแต่วันจะเจริญรุ่งเรืองงอกงามขึ้นเป็นลำดับนิวรณ์ห้าสิ่งที่ทำให้บรรลุถึงฌานหรือสมาธิไม่ได้เรียกว่านิวรณ์นิวรณ์แปลว่าเครื่องกั้น หมายถึงธรรมที่เป็นเครื่องปิดกั้นหรือขัดขวางไม่ให้บรรลุความดี ไม่เปิดโอกาสให้ทำความดีเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ผู้ปฏิบัติบรรลุธรรมไม่ได้หรือทำให้เลิกล้มความตั้งใจในการปฏิบัติธรรมไปเลยนิวรณ์มีห้าอย่างคือลบหนึ่ง กามฉันทะคือความพอใจติดใจหลงไหลใฝ่ฝันในกามโลกีทั้งปวงสองพยาบาทคือความไม่พอใจจากความไม่ได้สมดังปรารถนาในโลกียสมบัติทั้งปวงสาม ถีนมิทธะคือความขี้เกียจท้อแท้อ่อนแอหมดอาลัยตายอยากไร้กำลังทั้งกายและใจไม่ฮึกเหิมสี่อุทธัจจกุกกุจจะคือความฟุ้งซ่านความไม่สงบนิ่งแห่งจิตใจกระวนกระวายใจห้า วิจิกิจฉาคือความไม่แน่ใจความลังเลใจสงสัยกังวลกล้ากล้ากลัวกลัวใจไม่เต็มร้อยไม่มั่นใจในธรรม